ทุกคนวันนี้ลูกสาวพามา The Beach เป็นคาเฟ่ บรรยากาศดีอยู่จากอยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ก็เลยลองมาดู เขามีที่นั่ง outdoor แบบสวยๆ น่ารักน่ารักเยอะแยะเลยจ้ะ แต่ The Beach The Beach Cafe ลาดกระบัง โอ้ยน้ำสีสวยจัง มีเรือใบด้วย
ส่วนกาแฟอยู่
ทางเข้าไปข้างใน จะบรรยากาศด้านใน เมื่อกี้ด้านนอก ก็สวยดีแต่เขาไม่เปิดตอนตอนข้างนอกอะสิ
ตอนเย็น
เย็นๆอืมข้างข้างในนี่เป็นหมู่บ้านจัดสรรใช่ไหมด้านหลัง
อันนั้นก็คลองประเวศบุรีรมย์นั่น
เหรอ อ๋อ มันติดคลองประเวศ
ไปเดินไป
จ้ะวันนี้มาตอนเช้าตอนที่เขาเพิ่งเปิดใหม่ๆ แล้วเขาบอกวันนี้เอาไซด์เขาไม่เปิด เขาจะเปิดให้เฉพาะด้านใน เป็นห้องแอร์ แล้วจะเดินไปดูริมน้ำหน่อยจ้ะ แล้วก็จะสั่งอาหาร เอ๊ะ น่าจะไม่กินอาหาร น่าจะเป็นพวกเครื่องดื่มจ้ะวันนี้ เขาจะมีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม แต่เพิ่งกินข้าวมาแต่บ้านนะ ขอเป็นพวกเครื่องดื่มอย่างเดียวดีกว่า ขอพาไปชมบรรยากาศรอบริมคลองประเวศบุรีรมย์บุรีรมย์หน่อยจ้ะทุกคน อันนี้บรรยากาศริมคลองจ้ะทุกคน เออ เขาไม่เปิดข้างนอกอะสิ เราซื้อกาแฟแล้วมานั่งก็ไม่ได้ เราไม่ได้ถามเขา อันนั้นมันผักบุ้งที่เขาชอบใช้ทำก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมริม
อันนั้นเขาตัดพายเรือมาทำก๋วยเตี๋ยวไง
เออ นั่นแหละ น่ะผักบุ้งเต็มเลยข้างข้างไอ้นั่นเห็นไหม เป็นแพเลยมีแต่ผักบุ้งนะทุกคน นะ แล้วเขาก็ ขับเรือใส่ผักบุ้ง น้ำมันก็ไม่เลวนะแต่น้ำมันก็สีใสแบบเป็นสีธรรมชาติอยู่เนาะไม่ไม่คือควร ไม่ดำไม่ขุ่นเท่าไหร่
โอ้โหมีผักบุ้งบำบัดกันเลย
เออ โอ้เย็นดี ต้นหูกวาง จะเป็นบรรยากาศด้านในเขาติดแอร์แล้วเขาก็เปิดเพลงไม่สามารถเปิดเสียงได้ทุกคน ก็จะสั่งนี่จ้ะชาเขียวร้อนมาดื่ม แล้วก็ พวกกาแฟลูกสาวน้องสะใภ้เขาก็สั่งกาแฟคนละแก้ว ก็เท่านี้เลยจ้ะทุกคนไม่ได้กินอะไรมาก แล้วก็เป็นบิงซู อร่อยมากเป็นบิงซูมะม่วง ยอมรับว่านี่อร่อยจริงจ้ะสั่งอันเดียวกินสามคนทุกคนมันมันใหญ่มากอะถ้าซื้อมากินคนเดียวก็กินไม่หมดหรอก
Fucking Leute.
อันนี้ประมาณสองร้อยสิบห้าบาท แต่มันก็อร่อยอยู่จ้ะทุกคน ชามใหญ่ ก็แค่นี้ละจ้าคลิปนี้